นานมาแล้วยังมีนักรบผู้กล้าหาญผู้หนึ่ง นักรบผู้นี้ชื่อซาม ซามเป็นนักรบที่มีชื่อเสียงเลื่องลือในเรื่องการต่อสู้อย่างห้าวหาญ คนทั้งหลายไม่ว่าใคร พากันยกย่องชมเชยและเกรงกลัวไปพร้อมกัน แต่ก็น่าเสียดายอย่างยิ่งที่ซามไม่มีลูก เวลาล่วงไปปีแล้วปีเล่า ภรรยาของเขาจึงได้มีลูกชายคนหนึ่ง ลูกของซามคนนี้หน้าตาหมดจดงดงามยิ่งนัก มีแปลกอย่างเดียวก็คือ เด็กน้อยนั้นผมขาวโพลนไปทั้งหัว มองดูไม่ผิดกับคนแก่หัวงอก บรรดานักปราชญ์ต่างก็สั่นหัวเมื่อเห็นเด็กน้อยลูกของซาม ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เด็กมีแต่จะนำโชคร้ายมาสู่ผู้เป็นพ่อและทุกคนในบ้าน ซามฟังคนนั้นพูด คนนี้พูด ฟังแล้วก็อดวิตกไม่ได้ ในที่สุดก็เลยตัดสินใจกำจัดลูกชายของตนเอง ซามอุ้มลูกขึ้นไปบนภูเขาสูง แล้วก็ทิ้งลูกไว้แถบภูเขา เพื่อให้เป็นเหยื่อสัตว์ร้าย บนยอดเขานี้มีสัตว์ประหลาดอย่างหนึ่งอาศัยอยู่ สัตว์ชนิดนี้มีลักษณะแปลกก็คือ ส่วนตัวกับส่วนขาเหมือนกับสิงโต แต่หัวกับปีกเหมือนนกอินทรีหรือนกกริฟฟอนนั่นเอง นกกริฟฟอนตัวนี้ทำรังสวยงามด้วยกิ่งไม้หอม วันหนึ่งขณะที่นกกริฟฟอนบินไปหาอาหารไป มันแลเห็นเด็กผมขาวนอนอยู่บนก้อนหินตรงข้างภูเขา เด็กน้อยร้องไห้ด้วยความหิวกระหาย นกกริฟฟอนเห็นเช่นนั้น จึงถลาลงมา ค่อยๆคาบเอาเด็กน้อยพาไปยังรังของตน มันวางเด็กลงตรงมุมของรังที่อบอุ่นที่สุด แล้วก็หาอาหารหาน้ำมาให้เด็กกิน นกกริฟฟอนประคบประหงมเลี้ยงดูเด็กน้อยนั้นจนกระทั่งเติบโต เด็กผมขาวก็กลายเป็นเด็กหนุ่ม รูปร่างสูงใหญ่ล่ำสันหน้าตาสวยงาม นกกริฟฟอนยังสอนเด็กผมขาวให้รู้จักและพูดภาษาของตนได้ แล้วก็ปกป้องคุ้มครองเด็กผมขาวด้วยความรักใคร่เอาใจใส่ เวลาล่วงไปถึง สิบสอง ปี คืนวันหนึ่ง ซามซึ่งตอนนี้แก่ชรามากแล้ว ได้ฝันไปว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งขี่ม้าขาวตรงมาหาแล้วร้องว่า
นี่ไงพ่อใจร้ายของข้า พ่อเอาลูกไปทิ้งให้ตายเพราะลูกมีผมขาวเท่านั้นเอง แล้วก็พวกที่ปรึกษาของพ่อพูดกันว่าข้าจะนำโชคร้ายมาสู่พ่อ ขณะนี้มีนกดูแลข้าอยู่ แต่พ่อคิดหรือว่านกจะเป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะเลี้ยงดูลูกของพ่อในวัยนี้ พ่อควรต้องไปเที่ยวค้นหาแล้วพาข้ากลับมาบ้านเสีย
เช้าวันรุ่งขึ้น ซามตื่นนอนแต่เช้าตรู่ออกเดินทางไปค้นหาลูกยังภูเขาที่ตนเคยทิ้งไว้ และก็ได้ยินคนพูดกันถึงเด็กผมขาวที่อยู่กับนกกริฟฟอนในรัง ซามแน่ใจทีเดียวว่าเด็กผมขาวนั้นต้องเป็นลูกของตนแน่ เมื่อซามไต่ขึ้นไปเกือบถึงยอดเขา ก็ได้เห็นรังนกกริฟฟอนอยู่ตรงเหนือหัวนั่นเอง และตรงริมรังนั้นมีเด็กผมขาวหน้าตางดงามนั่งอยู่ ซามดีใจอย่างยิ่ง เขาพยายามปีนขึ้นไปจนถึงหินก้อนสุดท้ายที่จะขึ้นไปถึงรังนกกริฟฟอน หินก้อนนั้นกลิ้งลงมาขวางเหลือปัญญาที่ซามจะปีนขึ้นไปได้ ซามถึงกับร้องไห้ออกมา แล้วก็ร้องขอให้เทพเจ้าทรงช่วยเหลือ ในที่สุดนกกริฟฟอนใจดีอดสงสารไม่ได้ จึงหันไปทางเด็กผมขาวแล้วก็พูดออกมาว่า
ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องกลับไปหาพวกของเจ้าแล้วล่ะ พ่อของเจ้ามารับเจ้ากลับบ้านแล้ว
เด็กหนุ่มมองดูนกกริฟฟอนอย่างเศร้าๆ พลางพูดว่า
ไม่รักข้าแล้วหรือ ข้าไม่อยากไปหรอก อย่าเสือกใสให้ข้าไปไหนเลย อย่าเศร้าโศกไปเลย เจ้าจะได้พบความสุขอันยิ่งใหญ่ในโลก และข้าก็จะไม่ลืมเจ้าหรอก
พูดแล้วนกกริฟฟอนก็ถอนขนจากปีกส่งเด็กผมขาวสามอันด้วยกัน แล้วสั่งว่า
เอาขนนี้ไป ถ้าเมื่อไหร่เจ้าได้รับความทุกข์ยาก จงเอาขนเผาไฟ แล้วข้าจะมาช่วยเจ้าทันที
แล้วนกกริฟฟอนก็ค่อยๆคาบเด็กหนุ่มผมขาวหย่อนลงมาให้ซาม เขาเฝ้าแต่กอดรัดลูกด้วยความรักใคร่ แล้วก็จัดแจงเอาเสื้อผ้าสวยงามที่เตรียมไปแต่งตัวให้ลูกชายพากลับมาบ้าน และตั้งชื่อลูกชายว่าซาน ซึ่งหมายถึงแก่เฒ่า หรือคนแก่ผมขาว ขณะนั้นมีนักปราชญ์มาเยี่ยมเยียน เมื่อเห็นซานเขาก็ทำนายว่า ซานจะมีชื่อเสียงระบือไกลด้วยความกล้าและความฉลาดและจะได้เป็นพ่อของนักรบที่มีชื่อเสียงที่สุดที่โลกเคยรู้จัก ซานรูปร่างสูงใหญ่ขึ้นทุกวัน สติปัญญาก็ฉลาดขึ้น หน้าตาก็สวยสดขึ้น ครั้นมีอายุได้ยี่สิบปี ก็ออกเดินทางไปยังเมืองแห่งหนึ่ง ราชาแห่งเมืองนี้ทรงนามว่ามิราบ เขาเป็นคนดีคนฉลาด พระบิดาของราชามิราบเคยเป็นศัตรูรบรับขับเคี่ยวกันมากับเมืองชามาตั้งหลายปีซามจึงสั่งลูกชายไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับราชามิราบ ไม่ให้ไปยังวังของราชามิราบด้วย เพราะเกรงว่าบิดาของราชามิราบจะพิโรธถ้าทรงทราบเข้า ดังนั้นซานจึงพยายามไม่กล้ำกลายไปใกล้วังของราชามิราบ แต่แม้กระนั้นก็ตามก็มีเหตุจนได้ วันหนึ่งซานได้ยินอำมาตย์สองคนคุยกัน และต่างก็พากันสรรเสริญความอ่อนโยนและความงามของเจ้าหญิงรูดาบา ธิดาของราชามิราบ คนทั้งสองนั้นบอกซานว่า
เจ้าหญิงน่ะสวยที่สุดในโลก ดวงเนตรนั้นเหมือนดวงดาว ผิวพรรณก็เปล่งปลั่ง ดูนุ่มนิ่มไม่ผิดดอกบัว
ซานเลยหลงรักเจ้าหญิงตั้งแต่ยังไม่ได้เห็นองค์ ซานใฝ่ฝันที่จะได้พบและแต่งงานกับเจ้าหญิง ฝ่ายอำมาตย์ทั้งสองนั้นเมื่อกลับไปยังวังก็ได้ทูลราชามิราบตอนเย็นวันนั้นเอง ถึงความล่ำสันสวยงามของซานลูกชายของซาม อำมาตย์ทูลว่า
ซานเป็นหนุ่มที่หล่อเหลาที่สุดในโลกเลยพะยะค่ะ คนพูดกันว่าฉลาดหลักแหลมด้วย และที่สำคัญก็คือกล้าหาญไม่ผิดราชสีห์
เจ้าหญิงรูดาบาได้แอบได้ยินอำมาตย์ทูลราชามิราบ ก็เลยพลอยหลงรักซานไปด้วยตั้งแต่ยังไม่ได้เห็นตัวเช่นเดียวกัน เจ้าหญิงได้เล่าให้นางกำนันฟัง และขอให้นางกำนันช่วยให้ได้พบซาน เพราะเจ้าหญิงเฝ้าแต่คิดถึงซานจนไม่อันกินอันนอน นอกเมืองนั้นมีสวนดอกไม้สวยงามอยู่แห่งหนึ่ง นางกำนันของเจ้าหญิงได้จัดแจงตามหาซานจนพบให้ไปคอยพบเจ้าหญิงในสวนดอกไม้นั้น ซานก็ทำตาม และคนทั้งสองเป็นสุขที่สุดเมื่อได้รู้แน่ว่าตนต่างก็รักกัน แต่ความสุขของซานกับเจ้าหญิงคงอยู่ได้ไม่นาน เมื่อในคืนวันหนึ่งเดือนหงาย มีมหาดเล็กของราชามิราบมาแลเห็นเจ้าหญิงประทับกับชายหนุ่มแปลกหน้าในสวน จึงนำความไปทูลราชามิราบ ราชามิราบพิโรธยิ่งนัก และตรัสว่าจะไม่ยอมให้เจ้าหญิงเสกสมรสกับคนที่มาจากราชสำนักของชาเป็นอันขาด แล้วก็ทรงขังเจ้าหญิงไว้บนหอสูง ไม่ให้เสด็จหนีออกมาพบกับซานได้ เจ้าหญิงทรงโศกเศร้าอย่างเหลือเกิน ซานเองก็เช่นเดียวกัน เฝ้าแต่ยืนจ้องดูหอคอย แล้วก็แหงนมองขึ้นไปที่หน้าต่างบนยอดหอนั้น แต่หน้าต่างนั้นสูงจากพื้นตั้งหนึ่งร้อยกว่าฟุต เหลือกำลังที่จะปีนขึ้นไปได้ ทันใดนั้นซานก็นึกถึงนกกริฟฟอนที่สั่งว่า ถ้าเกิดทุกข์ยากขึ้นแล้ว ให้เอาขนนกมาเผา แล้วข้าจะมาช่วยเจ้าทันที นึกได้เช่นนั้นซานจึงแล้วเอาขนนกมาเผาอันหนึ่ง ในพริบตาเดียว เสียงปีกนกกริฟฟอนก็กระพือดังใกล้เข้ามา และปรากฏนกกริฟฟอนอยู่ต่อหน้าซาน นกกริฟฟอนถามว่าซานจะให้ช่วยอะไร เมื่อซานบอกว่าอยากขึ้นไปบนหอสูงนั้น นกกริฟฟอนก็จัดแจงคาบซานบินขึ้นไปวางไว้ให้ที่หน้าต่างหอคอย แล้วก็บินหายไป เช้าวันรุ่งขึ้น ราชามิราบทั้งพิโรธทั้งแปลกพระทัย เมื่อทอดพระเนตรเห็นซานขึ้นมาปรากฏร่างอยู่บนหอคอย เจ้าหญิงกันแสงและทูลราชามิราบว่า ถ้าไม่ให้เสกสมรสกับซาน เจ้าหญิงก็จะไม่ยอมมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ฝ่ายราชามิราบชักจะพระทัยอ่อนเมื่อทรงเห็นความงามความล่ำสันของซาน ในที่สุดก็ทรงยอมให้เจ้าหญิงเสกสมรส แต่เมื่อข่าวแพร่ไปถึงเมืองชา ชาพิโรธจนถึงกับจะกรีธาทัพมาเหยียบเมือง เพื่อให้ยุติการแต่งงานของซานกับเจ้าหญิง ขณะที่กองทัพกำลังจะออกจากเมือง นักปราชญ์ของชาก็พากันทูลว่า
ข้าแต่พระองค์ ขออย่าได้ยับยั้งการแต่งงานครั้งนี้เลยพะยะค่ะหม่อมฉันได้ดูดวงแล้ว เห็นว่าซานกับเจ้าหญิงจะให้กำเนิดลูกชายที่วิเศษอย่างยิ่ง ซานเองก็มีชื่อเสียงเลื่องลือเรื่องความฉลาดกับความกล้าหาญ แต่ลูกชายจำนำเกียรติยศชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่กว่านั้นมาสู่เมืองเรา
ในที่สุดชาก็ตรัสว่า
ตกลง เป็นอันว่าข้าจะไม่ไปเหยียบเมืองมิราบ แต่ก่อนอื่นข้าต้องได้เห็นเจ้าหนุ่มผมขาว และทดสอบความฉลาดหลักแหลมของมันเสียก่อน
เมื่อทรงปล่อยทหารแยกย้ายกันกลับ แล้วก็โปรดให้คนไปตามตัวซานกลับมา เมื่อซานมาเฝ้าก็ตรัสถามปัญหาสามข้อ โดยให้เวลาสามวัน ถ้าตอบได้ถูกต้องจึงจะได้แต่งงาน ถึงแม้ซานจะฉลาดอย่างไรก็ดูเหมือนจะไม่มีทางตอบปัญหานั้นได้ จึงต้องร้อนถึงเผาขนนกอันที่สองเพื่อขอให้นกกริฟฟอนช่วย เมื่อนกกริฟฟอนมาปรากฏตัวขึ้นก็ปลอบซานว่า
อย่ากลัวไปเลยนะซาน ข้าอธิบายคำถามให้ฟังเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอก แต่เมื่อเจ้าเข้าไปในวังแล้ว เจ้าจะรู้คำตอบของปัญหานั้นเองนั่นแหละ
และก็เป็นจริงดังนั้น เมื่อซานกลับไปเฝ้าชาเพื่อตอบปัญหา ก็ปรากฏว่าตอบได้เหมือนรู้คำตอบอยู่แล้ว และซานก็รู้ได้เองจริงๆ ชาทรงพอพระทัยกับความเฉลียวฉลาดของซานเป็นอันมาก จึงยอมให้แต่งงานได้ ซานกับเจ้าหญิงได้อยู่กันอย่างมีความสุขในบ้านของซาม และปีต่อมาก็มีข่าวเป็นที่น่าตื่นเต้นและยินดีทั่วกันว่า ลูกของซานจะเกิดในไม่ช้านี้แล้ว แต่ช่างเป็นเคราะห์กรรมที่เจ้าหญิงเกิดล้มเจ็บตอนใกล้จะคลอด หมอเกรงว่าจะไม่รอดทั้งแม่ทั้งลูก แต่ก็จนปัญญาจะช่วยได้ ซานเองทั้งเศร้าโศกและสิ้นหวัง แต่แล้วก็นึกถึงนกกริฟฟอน เขาจึงเผาขนนกอันสุดท้าย ทันใดนั้นนกกริฟฟอนผู้ซื่อสัตย์ก็มาปรากฏร่าง พร้อมด้วยยาวิเศษที่สามารถรักษาเจ้าหญิงให้หายได้อย่างมหัศจรรย์ วันรุ่งขึ้นนั้นเอง ลูกของซานก็เกิด และรัสดำลูกของซานผู้มีผมขาวนี่เอง ที่เป็นนักรบที่กล้าหาญที่สุด มีชื่อเสียงที่สุดเท่าที่โลกเคยรู้จัก
หากชื่นชอบผลงานของช่องเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ